พอ เพราะคู่เขาก็คือหมายถึงคู่ของเขา เวลามาลงชื่อใน 20 คู่ คุณมาลงคนเดียวพอ เพราะว่าคู่ของคุณมันเป็นคู่ที่ตายตัวอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่มาลงทีละคนนะ เดี๋ยวคุณหน่างง คู่หนึ่งอย่างเช่นคู่เจ๊เกียงกับกล้วย ก็ใครก็ได้มาลงคนเดียวพอนะ เพราะว่าคู่ก็รู้คู่กันอยู่แล้วนะคะ ไปต่อแถวริมเลย ไปยันเก้าอี้เดี๋ยวก็ชนเก้าอี้หรอก ตั้งสมาธินะคะ เป็นตัวของตัวเอง อย่าหวังพึ่งคนอื่น ถ้าพึ่งคนอื่นเมื่อไหร่หลุดเมื่อนั้นแหละ มั่วเลยล่ะทีเนี้ย
รักรันจวนหวนอาลัย ในรัก
แถวด้วย อยู่แถวด้วย
ทุกรำพันฝันอาวรณ์ ร้อนฤดี เคยชิงจูบคู่ครองคิดแต่ปองว่าน้องรักพี่ ชมยิ่งชั่วราคีขวัญชีวิตก็หนีพี่ไป เสียใจปองมองฤดี ที่รักเจ้า